สารคาม ขอบคุณที่ทำให้ฝันของลูกเป็นจริง หลายสิ่งหลายอย่างเขาอาจอยากสิเว้าในใจ อยากจะสื่อออกมา แต่ก็สื่อบ่เป็นพี่น้อง อาจจะสื่อได้ไม่ถึงเนาะแม่พรก็ขอเป็นตัวแทนตรงนี้ สื่อให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน แล้วก็นะคะพิเศษสุดๆ ที่เฮ็ดให้คำหล้ามีมื้อนี้หรือที่เฮ็ดให้เพชรลำเพลินมีมื้อนี้ก็คือแฟนคลับทุกๆท่านผู้อยู่เบื้องหลัง พี่น้องคือ ผู้อยู่เบื้องหลังหรือ ผู้ที่ปิดทองหลังพระนั่นเอง พี่น้องสุผู้สุคนทั่วประเทศทั่วโลก ขอให้ฮักแพงแบ่งปันกันแบบนี้ตลอดไป ดูแลซอยกันดูแลเพชรลำเพลินจับมือกันให้เพชรลำเพลินไปถึงฝั่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะคะ
ขอบคุณครอบครัวเพชรลำเพลินทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆลูกๆเด้อสร้างกันสร้างซอยกันอดเอาเด้อสิ่งใดอดเอาก่อนตอนนี้คืออดเอา
หนูของเสียง
พ่อกับแม่สิพาสร้าง
หนูคือหยัง
นะครับผิดพลาดกับประธานอภัยเมื่อนี้ถือว่าเป็นมือเป็น วันดีๆขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ดูแลขอบคุณท่านเจ้าภาพด้านหน้าเวทีพี่น้องท่านชัยภูมินะครับบ้านพระเอกเต้
ค่ะ
นะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ทุกๆคน นะครับเอาใช่ละ เอาอีกหนึ่งท่านมาเชิญ
มาครบแล้วนะคะ
มาเสี่ยวมาขอเชิญเสี่ยวบนเวทีมานะครับมาหาผม นะครับฝากสำหรับพี่น้องสุขุมคนพี่น้องที่อยู่ในไร่ สักวันหนึ่งนะครับ
Happy birthday นะคะพี่น้องเราใช้เวลาตรงนี้นะคะ แทน ขอเป็นตัวแทนพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกเด้อมื้อนี้นะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแทนลูก ขอบคุณแทนคำหล้าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในคืนนี้ ขอบคุณพี่น้องที่จับมือกันให้เกิดงานนี้ขึ้นนะคะ บ่แม่นเฉพาะแม่พรบ่แม่นเฉพาะผู้ใหญ่บ้านแต่ ทุกๆคนร่วมด้วยช่วยกันจึงเกิดงานวันนี้ขึ้นค่ะพี่น้องเฮา
ขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งครับ นำใจไม่ตีขอบคุณจากวันนี้ถึงจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ
ขอบคุณลูกๆทุกผู้ทุกคนนะคะขอบคุณบ้านเพชรลำเพลินทุกๆท่านขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณทีมงาน ทุกๆท่านทุกๆตำแหน่งเลย ที่ร่วมด้วยช่วยกันเด้อขอบคุณ ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีขอบคุณทีมงาน กล่องนะคะอินดี้สมายขอบคุณทีมงานคอนบอย ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ในสำนักงานเฮานะคะร่วมด้วยช่วยกันวันนี้เนาะ โอ้ยเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นแก่เทิงเวทีเลยพี่น้องเบิ่งดูบาดนี้ แต่ว่าคุ้มแก่อยู่นี่ละบาดนี้ที่ไปแก่ข้างล่าง
นะครับ
ลูกสาวข่อย
ทุกคนสำคัญหมดทุกคนนะครับไม่ได้ว่าใครไม่สำคัญสำคัญหมดทุกคนเด้อ
อุ้ย มันหยังลูกมันหยัง เดี๋ยว
นะครับฮักทุกคนเด้อนะครับพ่อฮักทุกคนแม่ฮักทุกคนนะครับอดเอา
แม่ขออนุญาต คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ทุกคน
ไม่เหรอ
นะครับ
ไม่หรือเปล่า
เดี๋ยวนะแม่ขออนุญาต
อะไรอะไรอะไร อยู่ในนั้นคืออะไร
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เวฟ เวฟ ว้าว
ว้าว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  อะไรเนี่ย
<laughs> นี่นะ ไอโฟน
อะไรคะลูกอะไรคะ
iPhone 14 Pro Max ค่ะ
ใช่ 15เลยคะ
เออ
ไม่ใช่15เลยคะ
15 ออก 13 ค่ะ
เออ
โอ้จากเบิร์ดซะมาเงินแต่บาท ปวดพวกบักม่วงบักแตงมือบักตน
แกะเลย
เอาอย่าสั่นลูกอย่าสั่นอย่าสั่นลูกอย่าสั่น
เราอาจ จะบ่ทันได้มีเงินล้านเงินหลายๆล้านแต่ว่าพี่น้องก็
พร้อมบอก
คอยซอยกันเด้อซอยกันสนับสนุน
ว้าวว้าวว้าว
ซอยกัน นะครับผลักดัน มื้อนี้เอาตามกำลังเนาะ
สวยจังเลย
ว้าว ร้องไห้อีกแล้ว กำลังตื่นตันใจ
ขอบคุณพี่น้องฝั่งซ้ายครับ
พี่น้องเฮาดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทาง ทั่วโลกทาง
สวยจังเลยค่ะ
USA นะครับ
นะคะนี่เป็นของขวัญ
จ้า
ของคำลาจากคุณแม่วิไลพร โอ้อันนี้คุณแม่วิไลพรทุกอย่างเลยวันนี้นะคะขอบคุณแม่พรเด้อขอบคุณแม่พร USA นะคะ ไม่ธรรมดาเลย
พูดหน่อยลูก
อ่ะเบาจักหน่อยลูกเบาจักหน่อย
ขอบคุณหน่อยลูกขอบคุณหน่อย
หนูก็ ขอบคุณครูบาอาจารย์ อาจารย์สวัสดิ์มหาสารคามแล้วก็อาจารย์ซอเกษตรวิสัยแล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็บ้านฮักเป็ดน้อยแล้วก็ ขาดบ่ได้ที่สุดเลยก็คือ แม่วิไลพรราชวงศ์ที่อยู่ทาง USA เพิ่นช่วยสนับสนุนช่วยลูกหลายๆอย่างก็เป็นแม่อีกคนหนึ่งที่แบบ ถึงแม้นบ่ได้ยัง บ่ได้ออกมาจากท้องเพิ่นแต่เพิ่นก็ให้ความฮักแพงให้ความเอ็นดูแล้วก็เมตตาหนูทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่มีแม่บ่มีคุณย่าบ่มีแม่พรบ่มีแม่พ่อมานพคือสิบ่มีหลาในมื้อนี้ แล้วก็ FC ที่แบบช่วยเชียร์ช่วยดันก็คือกำลังใจให้หนู
จ้า
ถ้าเคลื่อนหนูอาจสิเสียงบ่ดีแต่ว่าหนูก็สิพยายามฝึกฝนตัวเองให้ ให้ได้ดีกว่าเก่า ขอบคุณโอกาสพ่อๆแม่สุผู้สุคนที่ให้หนูมา
หนูรู้ไหมว่า อาจารย์ซอเกษตรวิสัยเนี่ย กับอาจารย์สวัสดิ์สารคาม ทุ่มเทมาก หนูรู้ไหมว่าตอนนี้แม่ของอาจารย์ซอตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล แล้วก็เปลี่ยนถ่ายเลือดด้วยลูก คุณแม่ของอาจารย์ซอป่วยหนัก นะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องเสียบว่าอาจารย์ซอเกษตรวิสัย ที่ทุ่มเททุกๆ EP วันนี้เขาก็มานะคะ แต่ว่าขอกลับไปก่อนเพราะว่าเขาไปดูแม่เพราะว่าแม่ต้องถ่ายเลือด วันนี้คุณหมอนัดถ่ายเลือดให้คุณแม่ค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยแกทุ่มเทจริงๆนะคะ แต่แม่จังเฮาเขาเขียนเพลงมาได้ได้พี่น้อง แต่แม่จังเฮาเขียนเพลงมาได้เพราะว่าสมองเขาสิบ่สั่งงานเนาะมันหลายอย่างมาก เพราะว่าเขาห่วงแม่ แต่ว่าด้วย เผอิญว่า คำว่า นักเขียนเพลงเนาะนักแต่งเพลง ห้องสั่งไปแบบใดก็ได้แบบนั้น แล้วก็ได้ออกมาเร็วด้วยนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะจังใดก็ตามใจเด้อพี่น้องฝาก อาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยจะคนในเด้อพี่น้องเฮาแม่พรก็ถ้าแม่พรด้วยเด้อแม่พรบอก สิซอยเราทุกอย่างเลยนะคะอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยสุดยอดอีหลี เป็นคนดีแล้วก็นิสัยดีแล้วก็ รู้จักกันมา20 ปีละ20 กว่าปีได้ซ้ำนะคะ ตอนนี้แม่เราก็บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งแยงเรานำเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยค่ะพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮาอ่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ อยาก พาพี่พาน้องมาซื้อมาแซวได้บัดนี้ ตรงนี้ก็ได้ระบายหลายๆอย่างออกไปแล้ว ระบายความรู้สึกในใจออกไปแล้วนะคะลูกอ่ะ เก็บไปลูกเก็บไปเด้อเก็บไปนะคะ
อ่ะก็ถือว่ามื้อนี้ Happy Birthday ลูกสาวนะครับคำหลาเพชรลำเพลิน ขอบคุณพี่น้องฟังซ้าย พี่น้องนะครับ ที่เขามาชมทางเพจเพชรลำเพลิน ขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ขอบคุณพี่น้องทางตอนนี้ทางเวทีเจ้าภาพทางชัยภูมิ คุณแม่ผู้ใหญ่ทางเจแดงหมูกระทะนะครับ ขอบคุณหลายเด้อสุขสุขคนครับ เอาถือว่า ขอให้มีแต่สิ่งดีๆกับคำล่าเพชรลำเพลินตลอดไปนะลูกนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละพี่น้องเฮานะคะ บรรยากาศ อันแสนอบอุ่นนะคะเฮากับผ่านไปเนาะลูกๆก็